อันนี้เป็นเครื่องที่2นะครับที่เราจะมา recheck ก่อนแพ็คจะส่งให้ลูกค้าตัวนี้เป็นเซตหม้อคั่วสแตนเลส2ใบครับเป็นหม้อ สำรอง1ใบ เดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบก่อนครับ พลาสติกกระดาษ ปิดอะคริลิกทุกอย่างลอกออกได้หมดครับ ใส่กาวป้องกันไฟฟ้าสถิตครบยางรองขาตู้ครบ ข้อต่อต่างๆครบสมบูรณ์งานประกอบ เรียบร้อย มาดูการทำงานของมอเตอร์ครับ ตัวนี้มอเตอร์ทำงานได้2ระบบครับไฟบ้านและแบตเตอรี่ ตัวไฟบ้าน สาย outdoor เสียบโดยตรงได้เลยครับไม่ต้องใช้หม้อแปลง ส่วนแบตเตอรี่มีสายจัมแบตให้สีแดงขั้วบวกสีดำขั้วลบห้ามเสียบสลับหรือว่าคีบสลับเด็ดขาด การทำงานเข้ามาขวามือ220โวลต์ตัวนี้เป็นระบบไฟบ้านครับ ตัวนี้ไฟแสดงสถานะสีขาว มาการกวนรอบที่เหมาะสม ในพัดกวนนิ่งครับ ตรงกลางคือปิดเคาะมาซ้ายมือตัวนี้แบตเตอรี่ทำงานแล้ว โอเค การล้างทำความสะอาดถอดสลักตัวนี้ออกครับ มอเตอร์เช็ดทำความสะอาดใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้แต่ห้ามล้างห้ามโดนน้ำตัวนี้เป็นระบบไฟ ตัวมอเตอร์รับประกันให้1ปีครับ ที่เหลือทั้งตู้หม้อล้างน้ำได้ 100% ครับ ไม่ขึ้นสนิมใช้วัสดุ food grade ทั้งหมด และสแตนเลส แผ่นปิดหัวเตาแก๊สปิดสนิท หัวเตาแก๊สใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำเท่านั้นนะครับ เน้นว่าวาล์วแรงดันต่ำ เพราะมีลูกค้าบางคนไปใช้กับวาล์วแรงดันสูงใช้ไม่ได้และอันตรายด้วย ไฟที่ได้ต้องเป็นสีนี้ครับสีน้ำเงิน ฟ้าม่วงเขียวประมาณนี้ มาร์คความแรงไฟที่เหมาะสมครับจุดสีแดง ถ้าหัวแก๊สสกปรกไฟจะเป็นสีส้มหรือแดงอันนั้นต้อง ขัดทำความสะอาดทันทีครับเพราะว่า ความร้อนจะไม่พอในการทำป๊อปคอร์น โอเคครับ